ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะในช่วงเวลาประมาณห้าโมงสิบสามนาทีเนาะจริงๆแล้วอ่ะวันนี้ก็ไม่อยากทำคลิปหรอกเพราะว่ายุ่งๆทั้งวันเลยนะแต่ว่าเออก็กังวลใจว่ามันไม่มีคลิปลงวันนี้ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีกับข้าวที่บ้านก็หมดก็แอบชิ่งไปโลตัสแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับบ้านมานะครับผมคิดเมนูไม่ออกนะฮะแต่พอดีไปเจอมันฝรั่งนะฮะก็เลยก็เลยอ่าเรียกอะไรจัดมันฝรั่งดีกว่านะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะทำอาหารหน้าตาให้มันออกเป็น ฝรั่งฝรั่งหน่อยนะวันนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีสูตรผมก็ทำแบบมั่วๆของผมไปนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนวัตถุดิบของผมวันนี้ก็มีนะครับนี่ฮะเห็ดหอมสดนะนี่นะให้ดูกันสดๆเลยนี่นะลองเห็นป่ะไม่รู้นี่นะครับก็จะมีเห็ดหอมนะฮะนี่นะฮะ เป็นเห็ดเห็ดหอม สดเนาะนี่นะเพื่อนๆนะเป็นเห็ดหอมสด นี่นะฮะ นี่ให้ดูกันนี่นะเห็ดหอมสดนะครับผมแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ขาไก่เนาะซื้อขาไก่มา เดี๋ยวนะผมจะดูก่อนไม่รู้แสงผมจะทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันเพื่อนๆก็ไม่ว่ากันเนาะ นะก็จะมี นี่นะเป็นขาไก่เนาะเป็นขาไก่ อ่า ขาหลัง ขาหน้าไม่มีนะฮะ <laughs> นี่นะครับเป็นขาไก่นะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆครับเป็นขาไก่ก็จะมาทำกันเลยนะครับผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะทำอะไรกับ ของชิ้นเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ในหัวผมแล้วแหละแต่ผมไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้นอกจากเพื่อนๆก็จับจ้องกันไปเลยนะครับดูกันไปเลยนะครับว่าผมจะทำอะไรกับมัน ทั้ง ผมจะทำผมเชื่อนะว่าเวลาผมทำแล้วเนี่ยไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะต้องทำทั้งหมดสี่หัวครับผมโอเคก่อนอื่นผมจะมาต้มมันกันก่อนเนาะ นะฮะต้มมันก่อนเลยโอเคก่อนอื่นนะครับผมก็จะวางกระทะลงนะฮะนี่ครับ กระทะผมก็ต้องหนุนหน่อยเพราะว่า ผมบ้าไปเขาเรียกอะไรอะ ไปซ่อมมันเยอะเกินฮะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมันไปล้างก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะ นำมันมาต้มก่อนนะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า แสงมันจะหมดตอนไหนเหมือนกันเนาะก่อนอื่นนะครับผมจะต้องเกลือผมหายครับเอาเกลืออยู่นี่นะฮะ เนี่ยผมจะต้องเอาเกลือมาลงหน่อยนะครับผมผมก็จะลงเกลือไปหน่อยมันเป็นมันฝรั่งนะครับผมซื้อมันฝรั่งมานะ อ่ะผมจะต้มใส่เกลือไปประมาณนี้อ่ะพอแล้วเอาไม่เปรี้ยวหรอกเอาพอเปรี้ยวๆเนาะงั้นก็ปิดแล้วก็จะต้มมันนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆนะหลังจากที่เราเอามันไปต้มแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็จะมา หั่นเห็ดนะฮะเห็ดเป็นเห็ดหอมเนาะนี่ฮะ เราจะมาหั่นเห็ดกัน นี่นะครับหั่นเห็ดกันนี่ จากนั้นนะครับผมก็จะนำไก่นะครับนี่ฮะลงไปเลยครับผมจะใช้ไก่ประมาณสอง สอง สองขาหรือสามขาดีอะสองขาสองขาดีกว่านะเดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะนำซอสนะฮะซอสมะเขือเทศนะครับเทลงไปนี่ฮะ นี่นะครับเป็นซอสมะเขือเทศนะเพื่อนๆนะ ผมหมักลงไป คราลูก โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับเพิ่มไปนิดเดียวนะฮะกระเทียมที่สับไว้นะครับ แล้วก็เห็ดหอมอีกหน่อยหนึ่งนะฮะไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าน้ำเห็ดหอมเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เอ่อเอาไปทำเครื่องเนาะอันนี้แค่หมักเฉยๆนะ มั่วนะครับเพื่อนๆครับสูตรมั่วๆนะฮะ เป็นสูตรมั่วๆของผมนะ ผมคิดอะไรผมก็ทำ เพราะว่ารู้ว่าทุกอย่างมันกินได้ไงผมก็เลยทำเลยโอเคนะผมจะหมักไว้แป๊บหนึ่งเนาะ เอาละ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับช่วงที่เรากำลังรอ นะนะทัพพีไปไหน โอ้ เดี๋ยวหาทัพพีก่อนโอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับช่วงที่เรากำลังรออ่าให้มันสุกเนี่ยฮะแล้วก็หมักไก่แล้วเนี่ยจากนั้นนะครับผมก็จะมาทำน้ำซอสนะครับ ทำ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะผมใส่นิดเดียวพอนะฮะก็จะเปิดเตานะครับผมอ่าแปะนะครับผมก็จะทำใส่หน่อยแล้วกันน้ำมันมันน้อยไปอืมฮะเอาน้ำมันลงไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำกระเทียมนะครับลงไปอันนี้ผมทำน้ำซอสนะ จากนั้นผมก็จะใส่พริกไทยลงไป โอเค หอมแล้วนะครับส่งกลิ่นแล้ว ผัดต่ออีกหน่อยนะฮะ ผมลดไฟหน่อยนะเอาไม่ทัน จากนั้นนะครับผมก็จะนำเห็ดหอมลงไปครับ ตอนนี้ผมกำลังทำน้ำซอสอยู่นะฮะ บอกเพื่อนๆก่อนเมนูนี้ผมมั่วนะ โอเคจากนั้นผมก็จะนำน้ำมันหอยนะครับลงไปนะฮะ นี่ครับน้ำมันหอยลงไปนะฮะ นี่ครับ อันนี้ผมบอกตรงว่าผมมั่วจริงนะเพื่อนๆนะ ผมก็ลงซอสไปหน่อยหนึ่งนะซอสเปรี้ยวหวานเนาะ ซอสมะเขือเทศอืม อีกนิดหนึ่งโอเค อ่า เนี่ยผมใส่รสดีไปหน่อยนะฮะ อ่าโอเคประมาณนี้พอ ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ นี่นะครับ ประมาณสักสองช้อนอ่าโอเคลองดูแค่นี้ก่อนไม่ได้ค่อยว่ากันใหม่ เราจะไม่เคี่ยวตอน ตอนที่อ่ามันร้อนอยู่นะที่กำลังเดือดนะเราจะมาเคี่ยวตอนนี้นะฮะ หน่อมะนาวนะฮะนิดเดียวนะฮะ ไม่เยอะมากไม่เยอะอ่าอีกนิดหนึ่งโอเคพอประมาณนี้นะครับผม ก็ให้รสเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ เสร็จนะอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมนี่นะฮะเป็นน้ำซอสนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะฮะช่วงที่เรากำลังรอมันสุกอยู่นะครับ ผมก็จะนำไก่นะที่ผมหมักซอสไว้นะครับ ลงไป ย่างครับเอ้ยอบครับนี่ครับ สองขานะครับ นี่นะครับ นะโอเค จากนั้นก็ ปิดฝา จากนั้นนะครับเราก็จะปิดฝา นี่ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้มันนะฮะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ สุกเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ร้อนควันกระโมงโยงเฉงไอร้อนขึ้น นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจากนั้นนะครับผมก็จะเอามันเนี่ยไปปอกเปลือกนะฮะแล้วปอกเปลือกเสร็จแล้วผมจะทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยดูต่อไปเลยครับผมไปกันเลย นี่นะครับ ผมก็จะนำมันมาเสียบนะครับนี่ครับ อ่าโอเคนะฮะเราก็จะได้มันมา นี่นะครับผมเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับเราจะเอาน้ำซอสเมื่อกี้ขึ้นมาแต่ตอนนี้นะครับเราจะต้องอปิดเตาก่อนนะฮะปิดเตาอบก่อนนะครับ นะ ยกเตาอบออกก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับผมก็ จะเอา อ่านี่ไว้ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ แล้วผมก็น้ำซอสน้ำซอสไปไหนละนี่น้ำซอสนะฮะ ผมจะเอาน้ำซอสเนี่ยนะฮะนี่นะครับ กลิ้งนะครับ ทา ทาเจ้ามัน โอ้ยมองยากหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะกล้องอีกตัวหนึ่งมันกระทะมันคุมอยู่ นะไม่เป็นไรอะสมมุติเอาว่าเห็น นี่ครับผมก็ทามัน นี่นะครับผมเอาซอสที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะมาทากับมันแล้วนะฮะจากนั้นผมก็จะนำไปวาง ในเตานะครับผมอ่านี่ครับหนึ่งครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาปิดอบอีกหนึ่งครั้งนะอบไปอีกนะฮะตอนนี้เราก็อบทิ้งไว้นะเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูนะดูนี่ก็น่าจะมืดแล้วแหละน่าจะเห็นไม่ค่อยชัดเลยแหละเดี๋ยวเราก็เปิดไฟในบ้านอีกทีไปดูตอนเสร็จแล้วกันนะเพื่อนๆนะตอนนี้ผมขอเวลาอบก่อนนะครับผมโอเคไปกันเลย ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็มืดพอดีนะฮะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ก็จะมีน้ำซอสนะฮะที่ทำไว้ แล้วก็มีไก่นะครับไก่นะที่ที่อบซอสนะฮะอบซอสมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็มี มันฝรั่งนะครับผมนะฮะมันฝรั่ง เนี่ยโดยรวมก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ส่วนรสชาติเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ มีความหอม มีความหอมตรงผิวนะฮะความหวานของมัน นะฮะจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่ซอสลงไปนะฮะ นี่ฮะผมใส่ซอสลงไปนะเพื่อนๆนะ นี่ อันนี้อันนี้ลงซอสแล้วเนาะ แต่กลัวร้อนมากเลย มืดแล้วนะฮะอาจจะ มองไม่ค่อยชัด อืม อืมทาซอสเพิ่มนะ นี่นะ มีความหอมของ เห็ดหอมนะฮะ หอมของ ที่น้ำตาลมันไหม้ เห็ดไหม้ พวกน้ำน้ำซุปมันไหม้อะนะไอ้น้ำไอ้น้ำน้ำน้ำราดมันไหม้อะนะ อร่อยอร่อย อืม อืม โอ้สุดยอดจริง <laughs> อร่อยอะ เธอ อร่อย บอกได้คำเดียวว่าต้องอร่อยจนต้องร้องขอชีวิตเดี๋ยวพ่อขอชิมคำนี้ก่อน
เก็บหน่อยเด็ก
ได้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  เดี๋ยวพ่อขอชิมคำนี้ก่อน
อุ๊ย ปิ๊ง
ไอ้นั่นพึ่งติ้งเพราะว่านี่เดี๋ยวขอชิมคำนี้ก่อน
สีสวยจัง
เพราะว่าตอนแรกชิมมันก่อน แล้วก็ ชิมมันราดซอส แล้วก็มาชิมไก่แล้วก็ชิมไก่ราดซอสตอนนี้จะมาชิมทีเดียวพร้อมกันสามอย่าง อ่าแต่น้ำน้ำจิ้มอย่าราดเยอะนะเพราะมันรสมันจะจัดหน่อยนะ ถ้าชอบก็ราดเยอะๆได้ไม่เป็นไร ง่าง่า
ชิมกินแต่น้ำจิ้มก่อน
เนี่ย น้ำจิ้มมันมันจะมีความหอม
อืม
ปลาล่อมปลาแล่มแต่ว่าพอกินกับนี่ปุ๊บมันอร่อยมันลงตัวหมดเลยนี่เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆนะ อืม อดใจไม่ได้
ชิม
อดใจไม่ได้
มันเป็นกลิ่นกระเทียมใช่ไหม
อืมกินกระกินกระเทียมแล้วก็กินกินของอ่า หอมไอ้ไม่ใช่ของขอยนี่
หุย
นี่เราไม่มีหอมของขาด
ของขาด
อ่าเนี่ยชิมชิมอย่างที่ฉันชิมเมื่อกี้
พูดยังกับอะไรของ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะเยอะไปป่ะน้ำ
ไม่ไม่
เหรอ
อืม
อืมทีนี้จะให้ชิมอันนี้ไก่
อืม
ทีนี้ชิมชิมไก่เดียวๆก่อนนะ
อร่อย อืม
ชิมเดียวๆก่อนนะ
อืมหอมอ่ะ
อ่าจากนั้นจะชิมไก่เป็นไก่กับมัน นี่นะทำให้กิน
อืมน่ะ
เพื่อนๆเอาไปทำได้เลย
เป็นคนไม่ชอบกินข้าวเยอะไงชอบกินอย่างเงี้ย
อืมชอบกินมันกินมันชอบไม่ชอบกินข้าวแต่กินมันได้
เหมือน เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนไม่ใช่แบบกับข้าวแต่ว่าเหมือนกินเล่นอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย
เออ เออ ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เหลือแน่
<laughs> ขนมปังก็มีนะ
ๆไม่เอามันเล่นจะเอาขนมปังอีกอ่ะ
เอา
อืมอืมอืม
อร่อยใช่ไหม
อืม
<laughs> บอกแล้วมันอร่อยจริงเพื่อนๆอร่อยจริงดู
หอมหอม
สวยสวยหอม ไม่อยากกินเยอะเอาไว้เธอกับแม่กินแล้วกันฉันขอกินแค่นี้แหละเพราะมันมีมันมีน้ำมันพืชด้วยเนี่ยเห็นไหมดูหนังเนี่ย
อืมนั่นแหละ
<laughs>
อืมหอม
อร่อยมากแต่ขออีกคำเดียวพอละ
อืมหนังยังอร่อยเลยอะ มันหวานชุ่มช้อยนะ
อ่า อืม
ถ้าซอสเพิ่มเค็มอีกนิดนึงมันจะช่วยตัดทุกอย่างไหมื
อ ม พอแล้วประมาณนี้แหละอย่าให้เค็มเยอะ
อืม
กำลังดี
โรคไตถามหา
อืม โอเคนะเพื่อนๆนะสรุปแล้วว่าอร่อยนะครับเพื่อนๆลองนำไปทำกันได้เลยแล้วหน้าตาก็ถือว่าโอเคนะดู
เออหน้าตาสวย
ดูไฮโซมากเลยนะนี่ไม่ได้จับด้วยผักนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ถ้ามีขาหนึ่งขาแล้วก็มันหนึ่งหัว
หอมใหญ่อะ
อ่ามีหอมใหญ่มีอะไรผมว่าขายได้เลยสูตรนี้นำไปใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ
มันไม่ต่างอะไรจากสเต็กกันอะ
นำไปใช้ได้เลยเพื่อนลองนำไปทำได้ดูอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันไปพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบ subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะว่าคลิปต่อๆไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆกินกันอีกสำหรับวันนี้ก็ไปลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับมืดแล้วมืดแล้ว
วันหลังทำ
โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆดูจริงๆอยากกินอย่างเงี้ย
โอ้ ร้อน
อืม